สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่โฟกัสไหล่ข้างไม่ได้ในท่า dumbbell side raise ห้ามพลาดคลิปนี้ เพราะว่าคลิปนี้นะคะบีจะมาสอนท่าที่โฟกัสง่ายกว่าและโดนมากกว่าด้วยค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะก็แค่ดัมเบลหนึ่งคู่ค่ะนี่ ปกตินะคะเราก็จะจับ side raise กันแบบนี้ใช่ไหม หันแบบนี้ถูกไหมคะแบบนี้นะแต่ท่าที่โฟกัสง่ายกว่า ก็คือการจับดัมเบลแบบนี้ค่ะ จับแบบ underhand ก็คือจับหงายนั่นเองนะคะ จับหงายไว้ข้างลำตัวแบบนี้แล้วก็ raise มันขึ้นเลย1 2 3 4ถามว่า raise มันขึ้นยังไงยกมันขึ้นยังไงนะคะเพื่อนๆเห็นมุมดัมเบลไหมเราจับดัมเบลแบบไหนจับดัมเบลแบบขวางแบบนี้ถูกไหมคะเราก็ยกขึ้นอย่างนี้เลยตามมุมของดัมเบลที่เราจับเลยนะอย่างนี้เลยง่ายๆ อย่างนี้เห็นไหมคะ พอเรายกสองข้างพร้อมกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ นะ ง่ายมากๆมุมข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ท่านี้นะคะไม่ต้องใช้น้ำหนักหนักนะเน้น control จังหวะขึ้นใช้กล้ามเนื้อไหล่ข้างดีๆและจังหวะลงต้านลงมาดีๆค่ะโฟกัสง่ายมากๆสำหรับใครนะคะที่เอาท่า underhand dumbbell side raise ไปลองเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกบีกันได้เลย ก็สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้นะคะอยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้อีกนะคะก็เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย